สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาหน่อยแน่ค่ะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปพิเศษค่ะ เป็นดวง การงานการเงินความรักนะคะ ในภาพรวมนะคะของปี 2569 นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่านจากไพ่ Oracle 3 ชุดเป็นหลักนะคะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ทาโร่นะคะ มาเสริมอีกนิดนึงนะคะ คลิปนี้อาจารย์จะพยายามทำให้ เป็นแนวสั้นๆนะคะ กระชับนะคะ เข้าใจง่ายนะคะ ก่อนอื่นต้องอวยพรปีใหม่ให้กับชาวตุลทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ปี 2569 นี้นะคะ เป็นปีที่ มีแต่ความเจริญก้าวหน้าในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้หวังได้วาดความฝันเอาไว้นะคะ อะไรที่ติดขัดอยู่ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องของการเงินขอให้ปังๆนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ โชคลาภเข้ามานะคะ ใครที่อยากก้าวหน้าเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน ขอให้ ได้รับการโปรโมทนะคะ ได้รับการเลื่อนขั้นนะคะ หรือประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะของคุณนะ ส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ เป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่นะคะ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าความรักไม่ลงตัวนะคะ ก็ขอให้ลงตัวโดยเร็ววันนะคะ สุขภาพสดใสแข็งแรงนะคะ ขอเป็นช่วงเวลาดีๆที่มีแต่ความสุขนะคะ โอเคเลยนะ พลังงานชาวตุลนะขึ้นมาถือว่าดีนะ อีกหนึ่งใบนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตำหลักโหราศาสตร์ไทยนะคลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ NHOINA นะคะหน่อยแน่ รายละเอียดค่าคุยภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ พลังงานของ ชาวตุลนะคะ เข้ามาแล้วนะใบแรกนะคะ Law of Attraction นะคะกฎของแรงดึงดูดนะคะ หรือว่าชาวตุลนะคะ ใครที่มูอยู่แล้ว อาจารย์ว่าคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หรือใครที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นสายมูนะชาวตุลนะคะ ปี 69 คุณอาจจะเข้ามาในเส้นทางที่เป็นสายมูมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือเป็นลักษณะของการ manifest นะคะ ใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ คิดถึงเรื่องดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆที่เข้ามาให้กับชีวิตของคุณแล้วคุณจะสมหวังด้วยนะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะกำลังจะ ส่งเรื่องราวดีๆ ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ความรักดีๆ เข้ามาให้กับชาวตุลแล้วนะคะ นะน่าจะเป็นปีที่ยิ้มรับความสดใสสำเร็จสมหวังนะคะ ว้าว โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ ความรักดีๆก็มานะคิวปิดนะคะไพ่ของกามเทพนะคะ ตรงนี้มันอาจจะหมายความได้ว่าปี 69 นี้นะคะ ชาวตุลจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักก็ได้นะคะ หรือใครที่โสดมานานจะได้เจอกับความรักดีๆนะ เหมือนกามเทพอุ้มสมเลยนะคะ หรือเจอความรักแรกพบก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ ใครที่หมดไฟนะ ได้เจอกับความรักความหลงไหลความคลั่งไคล้ในการทำอะไรบางอย่าง แล้วมีความสุขไปกับมันมากๆนะคะ ในเส้นทางที่คุณรู้สึกว่าใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะ ใบต่อไปนะคะ acceptance นะคะ พลังงานของความสำเร็จดีๆนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับนะคะ ในเรื่องราวของความสามารถนะคะ ฝีไม้ลายมือผลงานของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับการยอมรับในฐานะของทีมงานนะคะ หรือเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ มีความรักความอบอุ่นนะคะ ได้รับการสนับสนุนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาเติมเต็มจิตใจพลังใจของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แสดงว่าปี 69 นี้นะ ชาวตุลไม่ได้โดดเดี่ยวนะ ชาวตุลมีแต่คนเข้ามาอยากสนับสนุน support หรืออยากร่วมงานร่วมมือกับคุณนะคะ แล้วก็ยอมรับในฝีไม้ลายมือความสามารถของคุณด้วยนะคะ ใบต่อไป Window นะคะ โอ้ ประตูแห่งความสำเร็จ หน้าต่างแห่งความสำเร็จของคุณเปิดกว้างแล้วนะคะ ชาวตุลอะไรหลายอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณเคยปิดใจนะคะ ไม่ยอมรับไม่ยอมทำนะ คุณจะเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสดใสสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ สิ่งดีๆที่เข้ามาท้าทายและทำให้คุณได้เปลี่ยนชีวิตของคุณให้สดใสแฮปปี้มีความสุขไปตลอดกาลก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของโอกาสดีๆเรื่องงานหรือเรื่องราวของความรักนะคะ ความรักที่มาจากแดนไกล ความรักที่มีความแตกต่าง แต่ว่า เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณสดใสสวยงามมากยิ่งขึ้นก็ได้ มาดูกันต่อนะคะ โอ้ laughter นะคะ พลังงานของรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะคะ พลังงานของความสุขสนุกสนานจะเข้ามาหาคุณนะคะ หรือใครที่อาจจะเหมือนกับว่าตอนนี้ อยากที่จะมีลูกมีทายาทนะคะ จะมีความสดใสเสียงหัวเราะของเด็กๆเข้ามาแล้วนะคะ ทำให้ชีวิตของชาวตุลเนี่ย เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่ ยิ้มได้ง่ายขึ้น หัวเราะได้ง่ายขึ้นนะคะ มีความสุขได้ง่ายขึ้นนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือคุณเติมเต็มความเป็นเด็กอะไรบางอย่างนะคะ ความมีอารมณ์ขันนะคะ ความมองโลกในแง่ดีนะ ตรงนี้เข้ามาแล้วมันทำให้ชาวตุลเนี่ย จากที่คุณอาจจะเคยเหมือนกับคนอื่นรู้สึกว่าคุณเข้าถึงยากเนี่ย กลายเป็นคนที่แบบว่าดูร่าเริงสดใสเข้าถึงได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ Breakthrough นะคะ เป็นพลังงานของ การฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือว่าปัญหาใหญ่ๆ ปัญหาหนักๆ อะไรที่ชาวตุลแบกรับเอาไว้นะคะ บางคนอาจจะแบกรับมานานแล้วหรือเปล่านะคะ หนักมากนะคะ คุณสามารถที่จะ ฝ่าทางตันนะคะ หาทางออกก้าวไปให้พ้นผ่านนะคะ กับปัญหาอุปสรรคอะไรตรงนี้ไปได้นะ เรารู้สึกว่ามันมีอิสระมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะ New experience is possibility นะคะ หรือว่า คุณมาเจอกับทางออกอะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ บางคนถ้าคุณรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันไม่ลงตัวเนี่ย คุณอาจจะสามารถมีงานใหม่เข้ามาได้นะคะ งานที่มันอาจจะท้าทายความรู้สึกของคุณ คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันกลับจะเป็นไปได้ในปี 69 นี้แล้วนะคะ หรือบางคนจดจดจ้องจ้องนะ อาจจะเหมือนกับว่าอยากเป็นนายหน้า TikTok อยากทำงานออนไลน์หรืออะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ ผู้ติดตามไม่ครบพันสักทีนะ อาจจะเหมือนกับว่าในที่สุดมันมีคลิปดันที่ทำให้คุณปังมากขึ้นนะคะ แล้วมันเป็นไปได้แล้วนะ ในการที่คุณจะก้าวขึ้นสู่งานใหม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง เป็น พ่อค้าออนไลน์ที่มีรายได้สูงๆเข้ามาท่านหนึ่งก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะนั้นอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ความสำเร็จ มันมาจากการกล้าที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คุณจะสามารถที่จะเรียนรู้กับมันไปได้นะคะ Resolution นะคะ เป็นพลังงานของการแก้ไขอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้สักที แต่ปี 69 นี้จะแก้ได้แล้ว ผ่านพ้นไปได้แล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาในเรื่องราวของความรักหรือเปล่านะคะ ที่ก่อนหน้านี้มันมีอคติ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ unlock understanding นะคะ ปลดล็อกแล้วนะคะ ความไม่เข้าใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แล้วนะคะ หรือบางคนเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในที่ทำงานของคุณนะคะ ความขัดแย้ง คอนฟ lict ในที่ทำงานอะไรบางอย่างนะคะ ในที่สุดแก้ไขปัญหาได้ ทำงานร่วมกันได้แล้ว แบบว่าราบเธอด้วยนะ แฮปปี้มีความสุขมากกว่าเดิมนะคะResonance นะคะ เหมือนเป็นพลังงานของ ความแบบ เข้ากันได้ดีก็ได้นะคะ จากที่คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะเข้ากับบางสิ่งบางอย่างหรือคนบางคนไม่ค่อยได้นะคะมันอาจจะหา ลักษณะของจังหวะหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะที่ทำให้เหมือนกับว่า มันคุยกันแล้วมันเคลียร์แล้วมันเข้าใจนะคะสามารถที่จะไปต่อร่วมกันได้นะกับคนรักของคุณหรือคนที่คุณอาจจะเคยขัดแย้งกันมาก่อนนะอาจจะเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นมิตรก็ได้นะคะพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะเคยตามหานะคะในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะทำแล้ว happy มีความสุขคุณอาจจะเจอในสิ่งนั้นนะคะทำแล้วแบบว่า คุณแบบ มีสมาธิอยู่กับสิ่งนั้นได้นะคะชาวตุลแล้วคุณก็สามารถที่จะ เหมือนกับ สร้างความสำเร็จใหม่ๆอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้เกิดกับคุณได้นะคะในปี 2569 นี้นะคะหรือบางคนเป็นเศรษฐีหน้าใหม่หรือเปล่าเจอกับความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วนะคะชาวตุลนะคะเพราะนั้นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะรอคุณอยู่นะให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้สดใสให้โด่งดังให้มีความปังมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าเดิมนะคะปี 69 นี้นะโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันต่ออีกนิดนึงกับไพ่ทาโร่นะดูสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวตุลมาก อีกบ้างนะคะอุ้ยขออภัยนะคะ ใบแรกมีไพ่ของ Judgment ค่ะ9ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ของราชินีถ้วยค่ะ1ดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ8ถ้วยนะคะโอ้ขึ้นด้วย Judgment แล้วจบด้วย8ถ้วยนะชาวตุลนะอาจารย์ว่าพลังงานขึ้นมา confirm นะคะ9ไม้เท้าปัญหาอะไรที่คุณติดขัดอยู่ติดค้างอยู่มานานนะคะใครที่ตกงานมานานนะคะหรือใครที่อาจจะเหมือนกับทำธุรกิจแล้วมันติดขัดอยู่นะคะมันไม่รุ่งสักทีนะอาจารย์ว่าในช่วงหลังปี 69 นี้นะคะคุณจะเจอทางแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง1ดาบนะคะที่ทำให้คุณรู้แล้วนะคะว่าคุณต้องทำอย่างไรต้องไปทางไหนนะคะพบหนทางที่ใช่นะคะดูสิเดินออกมาจาก ความทุกข์นะคะความ toxic อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะยิ้มรับกับความสุขเปิดใจกับความสดใสใหม่ๆที่มันจะเข้ามานะคะพลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะแถมยังมีราชาหรือราชินีถ้วยของคุณนะคะอาจจะเป็นคนรักเป็นเพื่อนรักเป็น คู่หูเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นญาติหรือคนในครอบครัวนะคะ ที่คอยเข้ามา support คอยดูแลช่วยเหลือนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้นะคะ วิบากกรรมอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยท้อแท้กับมันนะคะ Judgment นะจะจบไปแล้วนะคะไพ่เวรกรรมขึ้นมาแล้วนะคะ เทวดามาเป่าแตรบอกข่าวดีแล้วนะคะ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหาคุณในปี 69 นี้นะคะ ชาวตุลนะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับว่าเคยรู้สึกเหมือนกับ มันไปต่อไม่ได้สักทีนะแต่ว่าปี 69 นี้อาจจะเป็นปีที่ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีกำลังใจมันฮีลใจอยากที่จะก้าวต่อไปได้มากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าพลังงานตรงนี้ขึ้นมาดีนะคะ แล้วยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ขอให้เป็นปีที่สำเร็จสมใจนะคะ กับชาวตุลทุกท่านเลยนะคะ กับชาวสองทุกท่านด้วยนะคะเราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ